ทุกหัวอกผสบไทยไหวผวา ทั้งแผ่นดินรินน้ำตาฟ้าร่ำไห้ แดดรอนรอนทินกรจะลาไกล รวดร้าวใจราววูบดับกับระวี 70 ปีครองพไทยครองใจราช 70 ปีมิ่งขวัญชาติราชธรรมนำสุขศรี จารึกไว้ใต้ร่มฟ้าพระบารมี ว่าวันนี้ทุกรวมไทยเป็นใจเดียว
สวัสดีครับ ผมกีกิรติ สุภัทธิเรกุล ตลอด 70 ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงทำสงครามกับความยากจนทำให้ประสบนิกรชาวไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชฤทัยของพระองค์ท่านไม่ได้หยาดหยดลดลงมาเฉพาะกับประสบนิกรชาวไทยเท่านั้นครับ แต่ยังทรงเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนร่วมโลกอย่างสุนัขด้วย
นี่คือภาพคุ้นตาคนไทยเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงจูงสุนัขทรงเลี้ยงนามว่าคุณทองแดงที่แสนฉลาดซื่อสัตย์และจงรักภักดีอย่างสูงไปในที่ต่างๆซึ่งสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้แก่ปวงชนชาวไทยตลอดมาโดยพระองค์ทรงใส่พระทัยสุนัขทรงเลี้ยงเป็นอย่างยิ่งคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.อภินันท์สุประเสริฐเล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้งที่คุณทองแดงมารับการรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาดูแลคุณทองแดงด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด
หลังจากที่ มีประชาชนมาถวาย ให้ท่านนะครับ แล้วก็เราก็ให้การดูแล นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือช่วงระยะแรกๆก็เรื่องของการทำวัคซีนนะครับวัคซีนป้องกันโรคต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ให้การดูแลมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีถ้าเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ย ก็มีเหตุการณ์เหมือนกันที่พระองค์ท่านนำคุณทองแดงไป ให้การ ดูแลให้การรักษาผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะที่ ภายในที่ผมเรียนภายใน ตัว ที่ในวังกังวลที่ว่าเรามี ห้องเล็กๆในการรักษาในการผ่าตัดเล็กน้อยนะครับซึ่งท่านก็ เสด็จไปด้วยพระองค์เองนะครับทุกครั้งที่ถ้าผมสังเกตก็คือว่าท่านก็เสด็จไปจน การผ่าตัดสำเร็จการผ่าตัดก็ต้องใช้ การวางยาด้วยนะท่านก็จะให้การ ดูแลเป็นกรณีพิเศษครับ
นอกจากทุกสุขของราษฎรแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชยังทรงพระเมตตาต่อสุนัขจรจัดที่ถูกทิ้งขว้างซึ่งได้จุดประกายให้คนไทยรักสัตว์และมีจิตใจที่อ่อนโยนหันมาเอาใจใส่ดูแลสรรพสัตว์รอบตัวมากขึ้นด้วยคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังเล่าถึงความประทับใจที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงใส่พระทัยมีพระเมตตาและห่วงใยสุนัขตัวอื่นๆด้วยโดยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างสระสุวรรณชาติและตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือสุนัขที่มีปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วย
พระองค์มีพระดำริบอกว่าอยากให้คุณทองแดงเนี่ย ได้มีโอกาส ช่วยเพื่อนสุนัขด้วยกัน นะครับก็เป็นที่มาของการ จำหน่ายที่ว่ามีการจำหน่ายเสื้อยืดคุณทองแดงนะและได้ตรงนั้นเนี่ยพระองค์ก็พระราชทานกลับมานะครับเพื่อ สร้างสระสุวรรณชาติแต่โดยจุดประสงค์ ก็เพื่อที่จะเป็นสระ ที่ช่วยในการ เรื่องการออกกำลังกายนะครับ รวมถึงเรื่องของการเป็นธาราบำบัดไปในตัวด้วยนะครับ ปัจจุบันก็จะมีจำนวนสุนัขที่เข้ามารับการรักษา ในเรื่องของธาราบำบัดธาราบำบัดก็หมายถึงว่าเราใช้น้ำในการช่วยพยุงอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนอกจากพระองค์ท่านเสด็จมาแล้วท่านยัง พระราชทานเครื่องมือทางการแพทย์พระราชทานหลายรายการด้วยกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องมือที่ใช้ในการติดตามสัญญาณชีพ การหายใจการติดตามการเต้นหัวใจนะครับหรือเครื่องมือที่ใช้ในการ เหมือนกับใช้กล้องส่อง โดยการผ่าตัดผ่านทางกล้อง เครื่องมือที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ หรือแม้แต่เครื่องมือที่ใช้ในการ หยดสารน้ำอาจจะเป็นเลือดหรือเป็นสารน้ำแบบอัตโนมัตินะเพราะว่าจำนวนสุนัขที่เข้ามารับสารรักษาเยอะเราต้องใช้เครื่องมือแบบนี้ท่านพระราชทานจริงก็หลายเครื่องด้วยกันอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ จัดตั้งเป็นกองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถานะครับท่านก็มีพระเมตตานะครับว่า ถึง สัตว์ สุนัขเนี่ยตัวอื่นๆด้วยที่ เจ้าของไม่มีความสามารถในการจะชำระค่ารักษาพยาบาลได้นะครับแล้วก็ใช้เงินจากกองทุนตรงนี้สิ่งสำคัญผมเองก็คิดว่าก็คือว่าเรา น่าจะ ยังไง ปฏิบัติตามพระปณิธาน ของท่านนะครับ สิ่งที่เราเลี้ยง สุนัขก็ต้องเลี้ยงอย่าง ให้ความรัก ให้ความเมตตานะครับ อีกอันนี้อยากจะเสริมคือต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ เรารักสุนัขนะฮะเราเลี้ยงมันไว้เวลามันไม่สวยงามแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะไปทอดทิ้งมันนะครับตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่เรา สะท้อนจากพระองค์ท่านก็คือท่านมีความรักความเมตตาต่อ สรรพสัตว์นะครับก็อยากให้ ประชาชนคนไทยเนี่ยได้ สนองใต้เบื้องพระยุคลบาทนะครับเสริมพระปณิธานนั้นเราต้องรักแล้วก็เมตตาต่อสัตว์เลี้ยงของเรานะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะในการเรียนเรื่องเรียนรู้
ถึงแม้หลายคนครับจะเกิดไม่ทันได้เห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเพื่อทรงงาน หรือว่าทรงประกอบพระราชกรณียกิจ แต่โชคดีครับที่มีคนบันทึกภาพประวัติศาสตร์เหล่านั้นเอาไว้ และถ่ายทอดออกมาเป็นสารคดีอันทรงคุณค่าชุดพระเจ้าแผ่นดินและประพาสต้นบนดอยที่ออกอากาศทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้ครับมีข่าวดีก็คือเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และเดินตามรอยพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน กับการจับจองเป็นเจ้าของสารคดีอันทรงคุณค่านี้ครับ
เนื่องจากมีผู้ชมรายการทางช่อง 9 MCOT HD สอบถามถึงสารคดีชุดพระเจ้าแผ่นดิน และสารคดีชุดประพาสต้นบนดอย ที่นำมาเผยแพร่ในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยสารคดีชุดพระเจ้าแผ่นดินจำนวน 9 ตอน ความยาว 9 ชั่วโมง เป็นบทบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ที่เปิดเผยความจริงเบื้องลึกแห่งพระราชภาระอันยาวนาน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สำหรับสารคดีชุดประพาสต้นบนดอยจำนวน 5 ตอนนำเสนอจุดกำเนิดโครงการหลวง เรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจและความเป็นไปบนดอยสูง โครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงทุ่มเทช่วยเหลือชาวเขา ขจัดพื้นที่ปลูกฝิ่น และฟื้นฟูป่าไม้ต้นน้ำลำธารของประเทศ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน และบริษัทพาโนรามาเวิลด์ไวด์จำกัด จึงเปิดให้ผู้สนใจที่ต้องการเก็บสะสมสารคดีอันทรงคุณค่า อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยจะเปิดให้จองในราคาต้นทุนจำนวน 300 ชุดเท่านั้น ผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลและรายละเอียดการจัดส่งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0917478301 หรือทาง www.panoramaworldwide.com
คุณผู้ชมครับปัญหาระดับชาติตอนนี้ที่เราทราบกันดีครับก็คือปัญหาข้าวล้นตลาดหรือว่าชาวนาขายข้าวไม่ได้ราคาบริษัทอสมทจำกัดมหาชนครับจึงเปิดพื้นที่ให้กระดูกสันหลังของชาติได้นำข้าวจากไร่นาของตัวเองมาขายเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ให้กับพวกเขาครับ
นับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนจัดขึ้นสำหรับอสมทช่วยชาวนาเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่ตกต่ำโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้นำข้าวที่ไปรับซื้อมาจากชาวนาโดยตรงมาสีและบรรจุถุงเพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้เลือกซื้อข้าวพันธุ์ดีมีคุณภาพและราคาถูกส่งตรงจากนาข้าว โดยตั้งบูธขายบริเวณด้านหน้าอาคารปฏิบัติการวิทยุและโทรทัศน์ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากพนักงานของอสมทและประชาชนทั่วไปที่มาเลือกซื้อข้าวคุณภาพดีเพื่อช่วยเหลือชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติพิเชษฐ์วิริยะพาหะรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เผยว่าจุดขายข้าวถุงคุณภาพดีที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนถือเป็นจุดที่มีประชาชนให้ความสนใจเลือกซื้อข้าวถุงเพื่อช่วยเหลือชาวนากันมากมายซึ่งเห็นได้จากข้าวที่เตรียมมาเมื่อช่วงเช้าจำนวน 13 ตันซึ่งขายหมดภายใน 2 ชั่วโมงและนำมาเพิ่มอีก 10 ตันเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนโดยข้าวทั้งหมดเป็นผลผลิตจากเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ และอีกหลายจังหวัด
อสมทไม่คาดคิดเลยว่ากระแสจะดีขนาดนี้นะครับ คือไม่รู้ประชาชนมาจากไหนนะครับ อุดหนุนแบบ อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ แล้วก็ ตอบรับดีมากนะครับ2 ชั่วโมงหมดไป 13 ตันนะครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆนะครับ ตอนนี้ก็ราคาข้าวตกนะครับ ก็ สิ่งที่สหกรณ์ทำตอนนี้ก็เป็นส่วนเพียงส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือนะครับ จะไม่เป็นทั้งระบบใหญ่นะครับ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการช่วยเหลือสมาชิกนะครับ ถ้าหากว่าผู้บริโภคได้บริโภคข้าวสารของสหกรณ์นะครับ ก็จะทำให้สหกรณ์เนี่ยสามารถไปซื้อจากข้าวจากชาวนาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้กลไกของราคาข้าวอาจจะขยับสูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือชาวนาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งผู้บริโภคเองนะครับ จะได้มีข้าวสารที่คุณภาพดีบริโภคแล้วราคาที่ยุติธรรมนะครับ
ด้านวีรศักดิ์ไทยกระโทกเกษตรกรจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ที่เดินทางมาขายข้าวด้วยตัวเองก็เปิดใจว่ารู้สึกดีใจที่เห็นประชาชนในกรุงเทพมหานครให้ความช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
ปีนี้เป็นปีที่ ไม่เห็นมาก่อน ปีนี้ราคาตกมากและ ราคาตก ทุนสูง ทุนที่โรงการผลิตนี่สูงมากเลยครับ ครับถือว่าแย่ของอีก หลายปีที่ผ่านมาครับผม ครับ ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลยครับก็ยังชาวนาก็ยังแต่ ยังดูอยู่ว่าจะปลูกพืชได้ที่ทดแทนจากข้าวได้ที่มันราคาดีแล้วก็มีตลาดที่แน่นอนครับก็ยังไม่รู้ว่าชาวนาจะไปยังไงตอนนี้
ส่วนประชาชนอย่างคุณยายเพชราวันวิชิกรวัย 76 ปีก็เผยว่านั่งรถมาจากปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่เช้าตรู่เพราะรู้ข่าวจากทางช่อง 9 MCOT HD ว่าจะมีการขายข้าวช่วยชาวนาจึงตั้งใจจะมาซื้อข้าวสารคุณภาพดีที่ส่งตรงจากนาข้าวเพื่อให้เกษตรกรไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เราอยากช่วยชาวนาถึงแพงหน่อยก็ไม่เป็นไร เราเต็มใจอยู่แล้วนะโอ้เขาก็ลำบากมากเนาะเวลาน้ำท่วมน้ำอะไรข้าวเขาก็เสียหายเยอะใช่ไหม แล้วเราพอช่วยได้นิดหน่อยก็ช่วยกันเพราะเราก็ต้องใช้อยู่แล้วของพวกนี้ใช่ไหมนะ
เห็นว่าวันนี้ซื้อไปเยอะเลย
ซื้อไปถุงใหญ่6ถุงถุงเล็ก10ถุงเพื่อไปแบ่งๆเขามั่งนะ แบ่งให้คนอื่นมั่งนะ
สำหรับประชาชนที่สนใจจะซื้อข้าวถุงคุณภาพดีเพื่อช่วยเหลือชาวนาสามารถซื้อได้ที่อาคารปตท.สำนักงานใหญ่ถนนวิภาวดีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนค่ะ
ชาวนาก็ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะแล้วสนใจอยากจะมาซื้อข้าวก็สามารถเดินทางมาได้ที่บมจ.อสมทนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางนะที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชาวนาหลังจากที่ประสบปัญหาภาวะข้าวล้นตลาดหรือว่าชาวนาขายข้าวไม่ได้ราคานั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเวลาประมาณ 20:15 น.นะครับกับ Nine Entertain Night Live ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
นั่งพอเตียนใจ ตีจุดไว้หน้าหูบในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังนาจึงร้องไห้ เจ็ดน้ำตาบ่ตัน น่าจะบอกหลานว่าจะได้ ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา จากนี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่ป้อป่าเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เตอะลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงหักษา กอดหลานพอหูบทางฟ้า บ่หูน้ำตาเพลอมาตอนไหน จะบอกฮักจะได้ บอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้าหรือไม่ จะทำความดีฮักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกฮักส่งไป ถวายบุญให้พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี